เอาเลยครับ
นับ
หนึ่งสองสามครับ
ครับสวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่กับ ทุ่งไร่ชายนานะแถว เราอยู่บ้านดอนม่วงนะครับ
บ้านดอนม่วงครับ
ครับบ้านดอนม่วงตอนนี้ก็มาอยู่กับผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่บ้านนะครับ <laughs> จากหมู่อะไรไม่รู้เดี๋ยวผมจะ
หมู่ห้าครับ
หมู่ห้าเนาะเขาเรียกบ้านไหนบ้านดอนม่วง
ครับ บ้านดอนม่วงครับ
ครับตอนนี้ก็ มาดูพื้นที่โอ้นี่ปลาเห็นไหมแดงๆเต็มนะครับเราส่องดูครับ ปลายุบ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  มีปลาเดียวนะสีชมพูของแดงๆส้มๆก็คือปลา
มีปลานิลกับปลา
ทับทิม
ทับทิมครับ
โอเคครับอันนี้ทีนึงก็กำลังจะทำบ่อนะครับ นี่เป็นบ่อดินจักไหลยังไงเดี๋ยวสัมภาษณ์ท่านนะครับมีกระท่อมน้อยคอยลักครับนี่ <laughs> อย่างงามครับใครอยากได้ต้นแบบนะครับเนี่ย เดี๋ยวผม <laughs> ขอตัวอย่าง
ครับครับ
<laughs> โอเคครับสวยงามครับอันนี้ไป กระท่อมไปนั่งตอนยามเย็นเปิดฟุ้งมานั่งคุยกันนะครับเดี๋ยว ผมก็จะใส่แมสนิดนึงครับผมจะสัมภาษณ์ท่านครับกันเป็นใครอยู่กันไหนยังไงได้แนวคิดทฤษฎียังไงในการมา สร้างเกษตรแบบนี้นะครับเดี๋ยวไปพบกับผู้ใหญ่กันนะครับ ครับสวัสดีครับผู้ใหญ่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับตอนนี้เราก็มาอยู่กับผู้ใหญ่ แนะนำตัวเองเลยครับ
ครับผมผู้ใหญ่ไพรัช หมายใยกลางครับผู้ใหญ่
ไพรัตไหมยายกลาง
หมายใยกลางครับ
รัดเขียนรอเรือแม่กาชอช่าง
ชอช้างครับ
ไหมยายกลางเป็นคนก็นี่เลยเนี่ย
ครับ ครับเกิดนี่เลยครับ
คน นั้นม่วงเลยเนี่ย
ครับคนม่วงเลยครับ
เป็นผู้ใหญ่หมู่อะไรหมู่ห้าเนี่ย
หมู่ห้าตำบลใหม่ครับ
ได้จักปีละ
ผมเป็นมา12 ปีนี่ครับ
เขามีเกษียณไหม
เกษียณ60 ปีครับเหลืออีก 4 ปีครับจะเกษียณ
เนี่ย เอาเนี่ย 56
ครับตอนนี้56ครับ
56 ปีโอเคครับ
ครับ
มีพื้นที่ ทำกระทรวงเกษตร ได้จักไร่ครับบริเวณเนี่ย
3 ไร่ครับ
ทั้งหมด 3 ไร่เนี่ย
3 ครับหมด3 ไร่ครับ
ดูอย่างใหญ่เลยเนาะ
ครับ3 ไร่2
โอ้ย
งาน
สองงานก็เกือบจะเกือบสี่เนาะ
ครับ
โอ้เนี่ยอย่างยาวสุดหูตา
อันนี้ปรับปรุงใหม่ตอนแรกเป็นนาครับมันทำนาแต่น้ำท่วมครับ
เป็นนา แต่ดินรู้สึกดินดีมากเนาะ
ครับดินดีว่าจะเลี้ยงป่าครับ
ตอนนี้มา ได้เหมือนกับเห็นป้ายอยู่เป็นโครงการอะไร
โครงการทฤษฎีใหม่ครับหนึ่งกลุ่มหนึ่งทฤษฎีใหม่ครับ
โครงการที่สมีของกระทรวง
ของเกษตรครับของเกษตรครับ
เกษตรเนาะได้มานานยังครับ
เพิ่งได้มาครับช่วงเดือนพฤษภา
พฤษภานี่เนี่ยที่ผ่านมา
ครับพฤษภาที่ผ่านมา64ครับ
เราได้บอนี่หรือบอนี่
ได้บ่อเดียวนี่ครับอันนี้ทำเองครับ
ได้บอเดียว อ๋อตอนนี้เราก็มาวางแผนตอนนี้ที่ผ่านมาเกือบพอจะปีเกือบพอปีเนาะ
ครับเกี่ยวพอปีแล้วครับครับ
10 เดือนละ ตอนนี้ทำอะไรเกี่ยวกับไอ้บอนี่ดังครับ
ตอนนี้ผมก็เลี้ยงปลาครับปลานิลกับปลาทับทิมลงไป10,000 ตัวครับแล้วก็ของเกษตรก็ให้มาประมาณสัก800 ตัว
800 ตัว
ครับ
โอ้แล้วก็ มันจะถามยังไงนะ อันดับแรกเลยเนี่ย มันเป็นปัญหากันเกี่ยวกับน้ำเค็มดินเค็มมันเองไหมมันไอ้เรื่องเลี่ยงได้ขนาดนั้น
ครับเพราะว่าตอนแรกอ่ะมันทำนากับท่วมทุกปีนะครับผมก็อยากเปลี่ยนแปลงแต่ผมอยากชอบอยู่นี่แล้วอยากทำแบบนี้ก็เลยคิดอยากเปลี่ยนจากนามาเปลี่ยนเป็นเลี้ยงปลาปลูกต้นไม้นะครับ เพื่อจะเป็นอาหารยั่งยืนสำหรับชุมชนและเป็นต้นแบบครับต้นแบบในชุมชนเนี่ยเขาเพิ่งเริ่มตามด้วยครับเนี่ยก็เริ่มเนี่ยก็มีครับนะ
ต้นแบบ นี่เนาะ อันนึงก็มีอีกเจ้าหนึ่งเนาะ
อันนี้ของตำรวจที่อยู่ในสูงครับ
ของตำรวจ อ๋อ อันนี้ข้างๆก็ของครูยอด
อาจารย์ยอดชัยครับโคกหนองนา
อันนั้นของ
อันนั้นกลุ่มอันเหมือนเดียวกันครับทฤษฎีใหม่เหมือนกัน
อันนี้ของเจ้า
ของนายสำเรียงศูนย์กลางครับ
สำเนียงศูนย์กลางเจ้าที่เทศบาล
ครับ
ของเทศบาลตำบลใหม่เนาะ
ครับ
อ่ะอยากมารู้ไอ้ตรงนี้เรา ปลูกอะไรยังไงแล้วมันได้ผลหรือไม่ได้ผลปรับเปลี่ยนมากี่ทีแล้วไอ้พืชพันธุ์ในรอบๆเลยอยากรู้
ยังไม่เปลี่ยนเลยครับปลูกมะขามเทศ
ในรอบการเนี่ยอ๋อรอบๆเนาะ
ปีนี้ก็เพิ่งจะเริ่มปลูกครับเแล้วก็ได้กินฟักอยู่แต่เก็บได้ประมาณวันละเป็นกิโลแค่กิโลมันยังน้อยอยู่ครับ
เนาะ เนาะ <laughs> ก็ยังดีเนาะได้หัวเข่าเนาะ
ครับ ครับ
ก็ยังได้ก็ถือว่า
แล้วก็ลงมะพร้าวน้ำหอมกับมะพร้าว
มะพร้าวอยู่ก็โคนกล้วยไหมอยู่กับโคนต้นกล้วยเนาะ
แล้วก็มะ ครับ กล้วยครับผมปลูกไปหมดแล้วครับมะพร้าว แล้วก็ปลูกตะไคร้ครับ
ตะไคร่
ถ้าไม่ให้ดินมันพังไง
นี่ตะไคร่ตะไคร่เป็นรากยืดเนาะเป็นแนวคิดในการ
ครับตะไคร้แล้วก็ยาแฝก นี่ลงไม้ไผ่ครับเริ่มจะงามนี่
อย่าฝาก อันนี้ไผ่ไผ่งามเนี่ยไผ่อะไรครับเนี่ย
ไผ่กิมซุงครับ
โอ้กิมซุง
ครับกิมซุงผมปลูกเขาหายมาด้วยแล้วก็ชาวบ้านขอเข้ามาด้วยครับ ก็อยากปลูกอันนี้ก็เริ่มจะลงใหม่ครับ
โอ้ผมว่า มองดูนี่ไผ่นี่รู้สึกว่ามันใหญ่อึดๆเลยนะมันดูงามเนี่ยผมว่ามองดู
ครับ งามครับมันก็อันนู้นก็มาจากระยองครับสองต้นเขามาฝาก
ผิ ดรูปเลยนะเนี่ยโอ้ไผ่เนี่ยรู้สึก แนะนำเลยครับเนี่ยมองเห็นปั๊บเนี่ยไผ่โอเคเลย
แต่ฝรั่งไม่ค่อยงาม
ว่ารังไม่ค่อยงาม
ครับ
เนาะอาจจะไม่
กำลังปรับปรุงดินอยู่
ถึงน้ำหรือไม่ถึงดินก็ไม่รู้
ดินยังเค็มอยู่ครับผมกำลังจะปรับปรุงดินนี่ปลูกกล้วยลง80กว่าต้นครับ
โอ้
กล้วย ก็เพิ่งจะลงดูยังไม่แต่ทั้งนี้ออกหน่อผมเลยปรับปรุงใหม่ครับ
ลองเล่าทั้งนี้นะครับอันนี้ขุดนานยังครับเนี่ย
เพิ่งขุดนี่ครับปลูกก็ไม่กี่วันเนี่ย
อ๋อ
ได้โครงการโคกหนองนาแล้วก็เลยจ้างเข้ามาครับ
โคกนองนา อ๋อนี่ของขุดข้างๆโคกนองนาของคุยอดแล้วก็เอาจ้างมาต่อ
ครับ เลยจ้างเข้ามา ครับ
หมด
7,500
7,500
5 ชั่วโมงครับ ให้เขาแต่ง
ตอนแรกเป็นดินนามันก็เป็นแอ่งๆอยู่แล้ว
เป็นนา ครับเป็นแอ่งอยู่เลยแต่มันไม่ลึกถึงนี่ครับ
อ๋อก็ขุ
ก็เลยผมให้มาปิดฝั่งครับกันน้ำท่วม
ดง่ายอยู่มั้ง
ง่ายครับก็กายขี้โคลนออกครับ
เนาะ ไก่ที่โคตรออก
แล้วก็จะมาเขาก็จะปลูกต้นไม้ครับมื้อนี้ ปีที่แล้วผมปลูกพริกเนี่ยอย่างงามน้ำท่วม ก็เลยผมทำฝั่งใหม่
แต่ว่าฝั่งมันต่ำโพด
ครับฝั่งมันต่ำก็เลยผมปีที่แล้วปลูกพริกอย่างงามเลยครับปลูกไป100 กว่าต้นเนี่ย
ครับ
ได้พริกกินอยู่รอบนึงเก็บเป็นกุถัง
<laughs> แต่นี่จะน้ำจะเอาเข้าเส้นไหนแล้วครับเนี่ย
นี่ครับต่อมานี่ครับผมเอามาเนี่ยแล้วก็เขาเนี่ยผมวางท่อไว้ครับ
อ๋อมาจากคลอง มาจากบึงกอจะมีคลองเขาเรียกคลองซอยเนาะ
ครับบึงกอ ครับก็มีเขาตรงนั้น
เขาตรงเขาเจ้าของเราดึงผ่านน้ำเข้ามา
ครับตรงนั้นครับเขามานี่แล้วก็เอาเขานี่ครับ
แล้วก็มุดใต้นี่นะ
ครับเรามีท่ออยู่ครับ
อ๋อนี่ท่อครับเนี่ย
ครับเดี๋ยวเวลาก็ส่งเขานี่ครับ
แล้วก็ส่งเขาตรงนี้
ครับ
ก็ การรักการเลี้ยงปลาเนี่ยเราน้ำต้องมาขนาดไหนน้อยขนาดไหน
ถ้าเลี้ยงปลานิลปลาทับทิมไม่ต้องเยอะครับเขาบอกสูงประมาณสัก2 เมตรถึงเมตร 50ก็เลี้ยงได้ แต่ว่าเป็นปลาอย่างอื่นนี่ต้องน้ำเยอะครับเพราะปลานิลปลาอะไรมันไม่ชอบน้ำลึก ถ้าน้ำลึกมันจะไม่ใหญ่
แล้วพันธุ์เพิ่นได้ยังไงมาโดยส่วนใหญ่
พันไปเอาประมงครับ ไปเอาประมงแต่ตอนนั้นซื้อมาตัวเล็กๆนิดนึงผมซื้อมา10,000 ตัว ตอนแรกๆมันก็ช่างตายบ้างครับแต่ผมว่าแต่มันตายหมดมันเหลือเยอะอยู่นี่ก็จับกินไป2 รอบแล้วครับ
อืมไอ
ช่วงปีใหม่
อันนี้ประมาณ6 เดือน
ก็นั่นเนี่ยผมปล่อยใหม่ครับที่เกษตรให้มานะตัวน้อยๆนะ
10 เดือน อ๋ออ๋อตัวนี้เนาะ
ครับอันนี้กลุ่มใหม่
อันนี้กลุ่มไม้ อันนี้
อยากดูเดี๋ยวผมเอาอาหารมาดูให้ดูนี่
เออลองดูดูครับครับครับ
เดี๋ยวผมเอาอาหารมาโหลครับ
โอ้ยังมากปลาทับทิม โอ้ยังมากไม่ได้ยินเสียง คนมา โอ้ไอ้เงี้ยไอ้เงี้ยเลยครับ โอ้ยังมากเลยเนาะปลาทับทิม
ตอนแรกมันเยอะกว่านี้ครับมันก็ เอากินไปเรื่อยช่วงปีใหม่ช่วงนี่ก็เอาเรื่อยตุ๊ดจีนนี่
นี่ มันประมาณฝ่ามือเนาะ
ครับ
ใช่ไหม จำเสียงเองได้นี่ครับ นี่ก็
เวลาจะมากับรู้เวลา
วันหนึ่งหายสักทีครับ
ให้สองครั้งครับเช้าก็เย็น
เอาไปเย็นอันนี้ อาหารปลาดุกเนี่ยหรือปลาอะไร
อาหารปลานิลโดยเฉพาะครับแต่ว่าผมก็เอาวัชพืชลงครับพวกฟาง
อ๋อ อ๋อ
วัชพืชเป็นใบไม้อะไรก็มันก็กินครับพอปลากินพืช
ฟางอ๋อ
ฟางเราที่เอาไปมักไว้ครับมันก็จะกินดีครับฟางผมใส่เต็มเนี่ยมันก็หมดครับ
โอ้กินฟางเนี่ย
ครับฟางนี่กินดีครับ
นี่
พอมีฟางชั้นหนึ่งแล้วก็เอาขี้วัวทับ3ชั้นนะครับเทินกันนะ
อืม
แล้วมันจะเป็น จุลินทรีย์ครับ เลี้ยงปลาปลากินดีครับ
เออ ได้เทคนิคนี่มาจากไหนใครเล่าให้ฟัง
อบรมครับไปอบรม
อ๋อเนี่ย
เขาอบรมให้นะครับไป
โอ้
อบรมเขาก็แนะนำมาครับในการอาหารผมก็ทำเองครับเวลาผมก็ทำเองมีสูตรทำอยู่
เออดีจังเลยดีจังเลย ได้ความรู้แสดงว่าถ้าชาวบ้านชาวช่องอยากจะมาปรึกษาผู้ใหญ่นี่ก็ ให้ความรู้ได้อยู่เนาะ
ครับก็ไปอบรมบ่อยครับ
อืม เออดีจังเลย เผื่อก็มีที่มีทางเลี้ยงมากเลี้ยงน้อยก็อย่างน้อยก็ประหยัด
ตอนนี้มีคนอยากมาอยู่ครับนี่
<laughs>
เขาให้กำลังขอซื้อที่อยู่
นี่
หลานผมก็จะขอซื้อตรงนี้เขายังไม่ขาย
อ๋อ
หลานก็อยากมาทำครับ
คงแพง เนาะคงแพงแล้วเนาะ <chuckles>
ครับตอนนี้ขึ้นราคาจากก่อนผมซื้อแค่ไร่50,000เดี๋ยวนี้ไร่ละ150,000
โอ้โหสามเท่าตัวเลย
นี่ ครับไร่ละ150,000แล้วเดี๋ยวนี้นี่ผมซื้อไร่ละ50,000ครับอันนี้
อืม
ผมซื้อ
โอ้ ได้ความรู้
ก็ค่อยทำไปครับมันผมงานมันเยอะครับวันนี้ก็ประชุมกันบ่าย
ครับ
3 ประชุมประจำเดือนตอนเที่ยงเสร็จแล้วก็มาประชุมของกรมน
อืม
ทำแผน
อืม
ระดับตำบลนะครับ
ครับ อันนี้ก็ได้ความรู้
ถ้าอยากกินก็ดักมองครับ
<laughs> ไม่ชอบไม่ใช่บ้านนะดักอย่างเดียว
หวานก็ได้ครับผมไม่ค่อยอยากหวานมันกินไม่เยอะครับเอาทีละหน่อยต่อตัว10ตัว
ก็ติดเลย อ๋อ
แต่เวลาช่วงลูกเทศกาลลูกมาก็
อันนี้ประมาณตอนนี้ประมาณฝ่ามือเนาะใช่ไหม
จับเยอะ ครับประมาณฝ่ามือครับ
ฝ่ามือ
2-3 ตัวโลนี่แหละครับ
อืมโอ้ใหญ่เหมือนกันนะ3 ตัวโลนะ นี่ก็ได้มาดูปลานิล เขา แถวตำบลเองเนี่ยเขาเลี้ยงปลาไอ้นี่จังไหมปลานิลปลาทับทิม
เขาก็เลี้ยงครับ ขุดทั้งหมดที่ของโครงการผมมี12บ่อครับตำบลใหม่ แต่ว่าเป็นลำเป็นสันก็มีของผมเนี่ยทำไอ้นั่นของเขา
นี่ เป็นเป็นเรื่องเป็นราว
พอผม มาอยู่แต่เรื่องนาครับเดี๋ยวผมก็ลงมาอยู่แต่นี่ตี 5ผมก็ลุกมาแล้ว
<chuckles> เอาเนี่ย
ครับผมก็มาทำ
นี่ เออมันมีของเจ้าหนึ่งที่ไปเลี้ยงกุ้งมีไหม เลี้ยงกุ้งของตำบลใหม่นะ
ไม่มีแล้วครับกุ้ง
ฝั่งกันนู้นน่ะ
ไม่มีของใครนะ ตะป๋านี่มีหลายบ่ออยู่ครับของบ้านจะดุมนี่ก็มี
ไม่ เนี่ย
แต่เขาเลี้ยงไม่ได้ทำไมครับก็เลี้ยงตะป๋า
อืม อันนี้ก็ โอ้ แสดงว่าเอาจะเริ่มขายมาอะไร
ผมยังไม่ค่อยขายนะครับเลี้ยงไว้กินเลยก็ดูไว้ดูครับ
อ๋อ เองไม่รู้ <laughs> เนาะอ๋อแต่เองก็ไม่ได้เรือนรอดเนาะแล้วก็เอาไว้กินในครัวเรือน
ผมว่ามันเพลินดี ครับไว้ดูครับไว้เลี้ยง ครับไม่ได้ครับ ครับ ก็ไว้ก็แจกพี่แจกน้องมั้งครับ
ผักผัก ก็คือ
หวานไปที่ก็เอาไปแจก แม่แจกแม่ยาย
โอเคครับ
แจกบ้านเพื่อนบ้านคนละตัวทั้งตัวครับ
ครับ วันนี้ก็ได้
เอาไว้ดูเองอย่างเงี้ยครับ
อ่ะผู้ใหญ่ลองฝากเชิญชวนกันทำมาหากินดู
อ๋อ ครับใครที่สนใจก็มันก็ดีนะครับ
<laughs>
เป็นอาหารชุมชน แล้วก็เวลายามว่างเราก็มาทำนะครับ
ครับ
มันผมดูแล้วมันก็ดีนะครับ ที่ทำตะนามันก็ได้แต่เขาปีนึงได้ครั้งหนึ่งอันนี้ถ้าผลไม้อะไรถ้าเรามันปลูกได้ผลจริงๆมันก็ได้นะครับ
อืม
มันก็
อืม
ตอนแรกผมปลูกมะเขือก็ได้อยู่ครับมะเขือแต่ช่วงน้ำท่วมเลยหยุดครับ ปลูกอะไรมันอยากเลี้ยงก็น้ำ แต่ปีนี้น้ำท่วมหนักกับสองรอบ
<chuckles> ดีไม่ดีล่ะ ดีเกิน
มันก็ดีแต่มันดีเกินครับมันมากเกินไป ครับ
<chuckles>
นี่แหละผมจะทำฝั่งสูงปกติผมไม่ทำสูงที่นี่ครับ
ต้องบริหารจัดการเนาะเราก็ไม่รู้จะมาช่วงไหน
ครับ ก็
<chuckles> วันนี้ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่อะไรเนาะ
ผู้ใหญ่ไพรัชหมายใยกลางครับ
ไพรัช หมายใยกลางผู้ใหญ่หมู่8
หมู่5ครับหมู่
ไอ้ขอโทษทีหมู่ 5
ครับหมู่5 ดอนม่วงครับ
บ้านดอนม่วง
ครับ
ตำบล
บนใหม่ครับ
ใหม่อำเภอโนนสูงโคราชมาเองวันนี้วันที่2มีนา
วันที่2 ครับ มีนา
65
ครับ
ได้มาเยี่ยมผู้ใหญ่ขอเบอร์โทรศัพท์เผื่อใครจะมาศึกษาดูงานหน่อยครับ
081ครับ0764404ครับ
ครับวันนี้ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ สมัยอะไร
ไพรัชครับหมายใยกลางครับ
<chuckles> ผมคงจำเสื่อมครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ